ฮัลโหลชาวโลกก็เดี๋ยวเรา check out ฝากกระเป๋าเราไปช้อปปิ้งกัน เชิญ ขณะนี้อุณหภูมิประมาณ 6 องศา ฝนก็ตกจ้า ใส่หมวกนี่ไม่ได้กันแดดนะ เอาไว้ กันฝน <laughs> โอเค ชอบซัปโปโรอย่างหนึ่งคือเขามีเหมือนอุโมงค์ใต้ดินอ่ะเป็น ห้างด้วยเป็นทางเดินด้วย คล้ายๆสิงคโปร์เลยอย่างที่นี่ก็คงเอาไว้หลบหิมะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าสิงคโปร์เขาก็จะเอาไว้หลบแดดเนาะ ซึ่งอุโมงค์ก็เนี่ยอยู่แค่ ข้างหน้านี้เองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ มุดเดินใต้อุโมงค์นี้ เดินไปเรื่อยๆจะถึงซูซูกิโนะมาข้ามถนนแล้วก็ไปลงอุโมงค์กันจ้า อันนี้เรา ติด DJI ไว้ตรงหน้าอก ไม่รู้ภาพเป็นไงนะ เพิ่งซื้อตัวติดมาลองใช้ครั้งแรก นี่นะฮะเดินลงมา อุโมงค์ใต้ดินก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้กล้อง DJI เนี่ย ถ้ามันแสงน้อยข้อเสียคือ เวลาถ่ายวิดีโอมันจะวุบวับวุบวับนิดหน่อยนะฮะ นี่เราก็ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นโซนด้านเหนือของสถานีซัปโปโร ก็มีแต่ทางเดินเฉยๆไม่มีร้านรวง แต่ถ้าทางใต้เนี่ย ร้านรวงเพียบแล้วก็ ทางเข้าออกใต้ดินก็คือเชื่อมกับตึกกับห้างเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เราเดินมาทะลุถึงโฮทาวนะฮะ ก็เดี๋ยว จะเลี้ยวออกแล้วไปถนนทานุกิไปถนนช้อปปิ้งนะฮะ เดินง่ายเดินสบาย อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้บ้าง เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ ห้างพีวอต ก็ ฝนตกหนักเลย สงสัยต้องซื้อร่มแล้ว Family Mart พอดี แค่ ชวบมีร่มแล้วนะฮะ ก็วันนี้เปลี่ยนจากถือ gimbal เป็นถือร่มนะ <laughs> ก็โอเคแหละ เราคิดว่าได้เล่น gimbal 3 วันก็โอเคแล้ว วันนี้ก็เบาๆ เป็นงด weight training จาก gimbal 1 วัน นะฮะ โอเค วันนี้อาจจะมี vlog อะไรไม่เยอะนะ ก็คงเดินร้านรวงแถวนี้แหละฮะ นี่นะฮะ ร้านญี่ปุ่นเนี่ย พอ ฝนตกเขาก็จะเอา ถุงใส่ร่มมาให้บริการนะฮะ เข้ามาดูสินค้ากันหน่อย Book Off เราก็เดินเล่นมาถึงทานุกิโจจินะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าถนนนี้โอโดรินะ มีซากุระบานแล้ว ยังไม่ full bloom ดี แต่ก็ สวยงาม อ๋อ สวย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  ซากุระสวยสวยสวย ก็ ซากุระ กับ ฝนนี่มันก็เป็นอะไรที่ มาด้วยกันนะเนาะเป็นฤดูใบไม้ผลิ เรามาโผล่ที่โอโดริ ช่วงกลางวัน เดี๋ยวไม่รู้ร้านของกินเปิดยังนะฮะ ตอนนี้ 10:30 11 โมงประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราฝากท้องที่ร้านซูชิซันไมแต่ที่คิวยาวๆหน้าร้านซูชินั้น คือคิวรอรถบัสเข้าสนามบิน นะฮะก็คือถ้าใครพักซูซูกิโนะเนี่ย ก็มารอ ขึ้นรถบัสตรงนี้ก็ได้1,000 กว่าเยนจ่ายด้วย IC card จะได้ไม่ต้องลากกระเป๋ากุเตงกุเตงนะฮะอันนี้ก็คือกระเป๋าโหลดใต้ท้องรถไปเลย อันนี้บัสน่าจะมาพอดีไหม ตอนนี้ร้านของกินของเราซูชิซันไมมีหลายสาขานะฮะ เดี๋ยวเก็บร่มก่อน ก็ เดี๋ยวนี้ออเดอร์จากแท็บเล็ตนะ ง่ายขึ้นสามารถเลือก English ได้ เขาบอกว่าญี่ปุ่นออเดอร์อะไรจะได้ของที่นั้นนะฮะเราลองออเดอร์อันนี้ดู ก็ระหว่างรออาหารจิบเก๊กฮวยแก้หนาว แต่คนที่นี่เขากิน แก๊กฮวยกันตอนซัมเมอร์นะ จริงๆร้านเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะแต่เราก็ถ่ายเฉพาะอาหารเราแล้วกัน มัมเสร็จแล้วอิ่มอร่อย ตอนนี้จะเที่ยงแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตก ก็เท่าที่ดูพยากรณ์อากาศคือตกทั้งวัน มีน้องมัสคอตประจำถนนทานุกินะฮะ มีป้ายเนี่ยยินดีต้อนรับภาษาไทยด้วยนะ ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะฮะเราอยู่ที่สถานีรถไฟซัปโปโรเรากำลัง รอรถที่จะเข้าสนามบิน แต่ยังไม่กลับวันนี้นะวันนี้นอนสนามบิน กลับพรุ่งนี้เช้าจ้าแต่คือพรุ่งนี้เช้าไม่อยากรีบไงก็เลยไปนอนสนามบินก่อนเพราะสนามบินก็มีที่ให้เที่ยวชิลๆอยู่ คนเพียบเลย ถึงสถานี นิวชิโตเซะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไป เช็คอินโรงแรมของเรา คือโรงแรม Air Terminal นะฮะที่อยู่ที่ นี่เลย ก็ตอนนี้สนามบินคนเยอะมากก็คาดว่าเป็นชาวญี่ปุ่นที่ เดินทางมาธุระหรือมาเที่ยวสุดสัปดาห์เนาะ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์เขาก็เลยกลับกัน คนคึกคักเลยจ้า นะฮะส่วนใหญ่ก็ซื้อของฝากกันนะฮะ เดี๋ยวเราไป ตามหาโรงแรมเราถ้าจำไม่ผิดไปทางนี้ แผนที่ you are here
Relax Zone Air Terminal
Terminal Hotel ด้านนู้นโอเค <sighs> คนเยอะจริงๆ ก็โรงแรมอยู่อีกด้านหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมา ขึ้นรถไฟตรงนี้อีกนะ ก็เป็นฮอลล์ตรงกลางเนาะ มีอีเวนต์ ร้านรวงต่างๆ โอ้ โคตรไกล ยังไม่ถึง นี่เกตดีด็อก โรงแรมอยู่สุดนู่นเลย อ่ะเดินกันต่อไป สายการบินสตาร์สกายมาร์ค แอร์ไลน์ ปิกาจูน่ารักมาก โอ้ถึงโรงแรมแล้วจ้า อยู่เกต E เลย Air Terminal Hotel คือที่นิชิโตเซะเนี่ยมันมีออนเซ็นเนาะ พักที่นี่ไปใช้ออนเซ็นตรงนั้นได้ เดี๋ยวเข้าไปตอนดึกๆ เดี๋ยวเราฝากกระเป๋าเช็คอิน แล้วไปเที่ยวกันต่อก่อน ล็อบบี้เงียบสงบนะฮะโรงแรมนี้ แล้วก็อันนี้ทางเข้าห้องพัก ตะกี้ลงมาจากลิฟต์ เหมือนแบต DJI ตัวน้อยใกล้หมดแล้ว แล้วก็ แสงเย็นก็ใกล้หมด ไม่รู้เราจะเหลือ ไว้ vlog ได้ไหม อ่ะกำลังเดินไปสถานีรถไฟ นั่งโฮคุโตะกันอีกรอบ มาแล้วโฮคุโตะเอาเหอะยืนไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ฟ้าครึ้ม นี่คือ3 โมงกว่า ถึงแล้วจ้าโนโบริเบ็ตสึ เดี๋ยวเราแวะเที่ยวเดินถ่ายรูปสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นั่งรถไฟกลับไปที่สนามบินชิโตเซะ สถานีคลาสสิกมาก มาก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  Welcome to Noboribetsu วิธี ขึ้นรถบัส แล้วก็นี่บัสมาแล้ว ในรถก็นั่นนะฮะ เหมือนรถเมล์ทั่วไปที่ต้องดึง สลิปก่อน รับแต่เงินสด ไม่มี IC card นะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้ว แต่ยังแฉะๆอยู่นะ เราลงรถเมล์ที่โนบริเบสึออนเซ็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ เฮลวาเล่หรือ จิโกกุตานิ หุบเขานรก ต่อ มี มัสคอตด้วย ร้านรวงคึกคักในระดับหนึ่ง เมื่อกี้ดูนาฬิกา บอกว่า อากาศตอนนี้4องศา เย็น ชะลาดเลย ได้กลิ่นกำมะถันแล้ว กลิ่นเหมือนตด <laughs> ไปอีก300 เมตร โอ้เห็นกระบองยักษ์อยู่ด้านนี้ เยอะแยะเลย ยักษ์ตัวไหนมีเพชรบ้าง <laughs> ตอนเดินเข้ามาจะเจอบันไดแล้วก็คณะทัวร์เดินขึ้นไป ก็พอดีเราดู YouTube คลิปของช่อง เที่ยวแล้วเที่ยวอีกนะฮะเขาก็เดินขึ้นทางนั้นแหละแล้วก็วนมาเจอทางลาดตรงนี้แล้วก็เขาบอกว่าทางนี้ขึ้นง่ายกว่าเยอะมากๆเลย เราก็เลย ไม่ขึ้นบันไดนะฮะแล้วก็มาขึ้นทางลาดอันนี้ ขอบคุณคลิปนั้นด้วยนะฮะ ถึงแล้ว จิโกกุตานิ สวยงามมากๆเลย โอ้ เดี๋ยวเราขอ ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก่อนนะ นี่นะฮะจากจุดไฮไลท์ เราก็ต้อง เดินไปตามทางเพื่อ ไปถ่ายตรงทางเดินที่เป็นสะพานไม้นะฮะ ถ้าเป็นช่วงหิมะมันสวยก็จริงแหละแต่บางทีมันลื่นมากเขาก็ปิด วันนี้ฝนหยุดตกแล้ว ก็น่าจะเปิดนะเพราะหลายคนก็เดินมาทางนี้ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ไง สะพานไม้ สะพานไม้ ทันใดนั้นเมฆฝนก็หายไป และท้องฟ้าก็สว่างสดใส โอ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้า <laughs> เก็บบรรยากาศตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเราคงปิดวีล็อกของจิโกกุตานิ กันที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็คง กลับสนามบินพักผ่อนละ ที่อัดมา frame rate แล้วก็ ratio ภาพผิดหมดเลย ด้วยกล้อง DJI ที่เราใช้กล้อง DJI มือมันน่าจะไปโดน frame rate มันผิดหมดเลย ratio ภาพด้วยกลายเป็น4:3แล้วก็เป็นภาพ 2K แต่ไม่ใช่ 4K ก็ไปคุยส่วนใหม่แล้วกันไม่รู้ว่าจะออกเป็นยังไงนะ โคตานิ ลมแรงอากาศเย็น เรากำลังเดินกลับแล้วแต่ก็บางคนกำลังมาก็มีนะ ห้องน้ำ เป็นรูปยักษ์ ด้านนี้ละกันเป็นยักษ์ไม่มีเพชร กลับมาถึงมินามิโอตารุแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุ่ม 30 นาที เดี๋ยวเรารถไฟไปชิโตเซะเรามาไปเที่ยว ในห้างแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปแช่น้ำแล้วก็เก็บของนอน ฮะ bye bye Air Terminal Hotel เดี๋ยวเราไปสนามบินจ้า
Terminal
ก็ล็อบบี้แล้วก็ห้องอาหารเช้านะอยู่ตรงนี้สีชมพูต้องไปอินเตอร์โคตรไกล โอ้ย เดินทางกันเถอะ วันนี้เสื้อยืดเกงขาสั้นเลยนะ ข้างนอก0 ถึง 2 องศา เราก็เดินจาก domestic ตัดผ่านตรงกลาง ไปที่อินเตอร์ ก็ตอนนี้ตอนเช้า 7 โมงร้านรวงทั้งหลายยังไม่เปิดนะฮะดังนั้นใครกะมาซื้อของฝากอะไรที่สนามบินซัปโปโร ตอนเช้าก่อน flight จะออกเนี่ย ไม่ต้องนะฮะ ไม่ต้องคิดว่าจะได้ซื้อนะฮะ มีเปิดอยู่บางร้านแถว domestic นี่หรอก แต่ถ้าไปซื้อแถว อินเตอร์เนี่ย ก็ไปลุ้นดูแล้วกัน International เลี้ยวซ้าย ตรงไป290 เมตร bye bye พี่ม่อน อันนี้กล้องใหญ่เราเก็บไปแล้วนะเหลือแต่ DJI ตัวน้อย ทีนี้ขาออกเขาอยู่ชั้น3เนาะแต่ก็ตอนเรามาเราอยู่ชั้น2ขาเข้า ก็ เดี๋ยวเรา ขึ้นไป ชั้น3กัน ถ้าจำไม่ผิด การบินไทย เป็นไฟออกไฟแรก 10:30 น.แล้วก็เป็นไฟแรกที่ลงตอน 8:30 น.ถึงแล้วจ้าขาออก คิดว่าที่ยืนอยู่นี้ก็น่าจะ รอการบินไทยทั้งนั้นนะ A1 ถึง A7 นี่ TG 671นะฮะ ไฟ 10:30 น.ก็น่าจะเช็คอินตอน 7:30 น.ก็มีคนมาละ Royal Sing อยู่แถวแรกงั้นแถวนี้แหละ Eco อ่ะ รอ เช็คอิน ที่นี่เขาเปิดให้เช็คอินแค่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งก่อนเครื่องออกมั้ง พนักงานกำลังเริ่มมากัน เราเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยว ซื้อของอะไรแถวนี้หน่อยร้านเพิ่งเปิดตอน 8 โมงนี่เองนะฮะ ของหน้าเกตก็ของเยอะนะ แล้วก็ราคาจริงๆเขาก็บอกว่ามันก็เท่ากับข้างในอะไรอย่างนี้เลยนะฮะทำ tax free ได้เช่นเดียวกัน โอเค last minute shopping แล้วเดี๋ยวเราผ่านเกต ผ่านตม.เข้ากันจ้า ร้านดูตี้ฟรีที่นี่เยอะกว่าสถานีคันไซอีกอะ คือหมายถึงที่เปิดนะแล้วก็ของก็เยอะด้วยมีครบทุกอย่างเลยนะฮะ เผื่อมาช้อปปิ้งข้างในได้สบายๆ รูป แต่ food hall ที่เคยคึกคัก เหลือเปิดไม่กี่ร้านนะ ฮอกไกโด food hall ด้านในๆคือปิดเรียบ สำหรับ vlog คลิปนี้แล้วก็ขอปิดที่สนามบิน นิชิโตเซะนี่เลยแล้วกันนะฮะก็ ซัปโปโรรอบนี้สนุกดี ค่าครองชีพหลายๆอย่างแพงขึ้นแพงขึ้นเตรียมตัวเตรียมตังค์ เอาไว้ดีๆนะฮะคนซัปโปโรยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเที่ยวได้หลายฤดู นะ แนะนำว่ากรกฎาเนี่ย เขาปลูกดอกไม้เนาะฟูราโน่ก็สวย ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมานะกรกฎา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย